บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อืดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไว้เมื่อยกายก็เศร้า เป็นฮอดประธานบริษัท บ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือผ้าเขา พร้อมครอบครัว ยาสุคืดฮอดบ้านยามบ้านปลา
ฉันชื่อนางสาวรุ่นรักโมทนีชัยโยนามสกุล มิสแกรนด์จากเมืองสกล วันนี้เดินดนมาเมืองขอนแก่น สาวพิษณุโลกฝาก
ฮัลโหลเจนนี่ วันนี้หนูลืมอะไรหรือเปล่า วันนี้มีถ่ายงานกันนะจ๊ะ
อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบไปค่ะ สวัสดีค่ะ เจนนี่ อรุณลักษณ์โมทนีชัยโชค มิสแกรนด์สกลนคร สองพันยี่สิบสอง วันนี้เจนนี่จะพาทุกท่านมาชมวิถีชีวิตของชาวอีสาน นั่นคือการทำส้มตำซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของอีสานกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เอายาวพี่น้องยาว
จัดไปเลยสิคะ
เจ้าสิว่าจังใดสิให้โอกาสอยู่บ่ให้เป็นผู้เบาได้บ่ให้เข้าไปอยู่ในใจ
ลองเบิ่งเนาะเนาะเนาะอายเนาะลองหักเบิ่งเนาะเนาะอายเนาะลองใบเบิ่งเนาะเนาะอายเนาะลองจีบเบิ่งเนาะเนาะอายเนาะลองเบิ่งเนาะเนาะเนาะอายเนาะลองหักเบิ่งเนาะเนาะอายเนาะลองใบเบิ่งเนาะเนาะอายเนาะลองจีบเบิ่งเนาะเนาะอายเนาะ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 
เสร็จแล้วค่ะส้มตำอีสานของเรา
เป็นตาแสบตานัวแท้ละลายสิคันตา
และนี่แหละค่ะ คืออาหารของดีของภาคอีสานที่ใครๆก็รู้จักภาคอีสานไม่ได้มีดีแค่อาหารอีสานอย่างเดียวนะคะ ยังมีของดีอีกมากมายหลายอย่าง เช่น จังหวัดสกลนครค่ะ จังหวัดสกลนครที่ยังมีสถานที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์ที่ดี วัฒนธรรม และประเพณีที่งดงาม
และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ MGT ห้าเจ็ด เจนนี่ อรุณลักษณ์โมทนีชัยโชค มิสแกรนด์สกลนคร สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ